เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา คำนำ ก่อนหลักคำสอนและพันธสัญญา เราอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์ก่อนที่เราจะมายังโลกนี้ เราไม่มีร่างกายที่เป็นเนื้อหนังและกระดูกเหมือนอย่างที่เรามีอยู่ในเวลานี้ เราเป็นวิญญาณ พระบิดาบนสวรรค์ทรงวางแผนให้เราได้รับร่างกาย และเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น แผนนี้เรียกว่าแผนแห่งความรอด แผนนี้เรียกร้องให้เราต้องจากพระองค์ชั่วระยะเวลาหนึ่งมายังโลกนี้ หากเราทำตามแผน เราจะกลับไปอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์อีกครั้ง พระเยซูทรงอยู่กับเราในสวรรค์ พระองค์ทรงต้องการทำตามแผนของพระบิดาบนสวรรค์ พระเยซูตรัสว่า พระองค์จะเสด็จมายังโลกเพื่อทำให้เรากลับไปบนสวรรค์ได้อีกครั้ง ซาตานอยู่กับเราในสวรรค์เช่นกัน เขาไม่ยอมทำตามแผนของพระบิดาบนสวรรค์ ดังนั้นพระองค์ทรงไล่เขาออกจากสวรรค์ ซาตานต้องการทำลายแผนแห่งความรอด พระเยซูทรงสร้างโลกเพื่อให้บุตรธิดาของพระบิดาบนสวรรค์มาอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงส่งศาสดาพยากรณ์มาสอนให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรม บางคนเชื่อฟังศาสดาพยากรณ์ แต่บางคนก็เชื่อฟังซาตานและกลายเป็นคนชั่วร้าย พันธสัญญาเดิมบอกเราเกี่ยวกับผู้คนที่มีชีวิตอยู่ก่อนที่พระเยซูจะประสูติ ศาสดาพยากรณ์สอนผู้คนว่าพระเยซูจะเสด็จมายังแผ่นดินโลกเพื่อทำให้พวกเขาสะอาดจากบาปและเอาชนะความตาย พระคัมภีร์ mormon บอกเราเกี่ยวกับผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว พวกเขาออกมาจากเยรูซาเล็มเพื่อไปอเมริกา ศาสดาพยากรณ์สอนพวกเขาเกี่ยวกับพระเยซูเช่นกัน พระองค์ทรงเยี่ยมพวกเขาหลังจากฟื้นคืนพระชนม์ พันธสัญญาใหม่บอกเราเกี่ยวกับพระชนชีพของพระองค์บนแผ่นดินโลก บอกถึงการประสูติ คำสอน การสิ้นพระชนม์ และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ พระเยซูทรงสอนพระกิตติคุณของพระองค์ให้ผู้คน พระองค์ทรงสอนให้พวกเขาเชื่อฟังพระบัญญัติของพระบิดาบนสวรรค์ พระเยซูทรงเลือกชายสิบสองคนเป็นอัครสาวก และประทานฐานะปุโรหิตให้แก่พวกเขา พระองค์ทรงเริ่มจัดตั้งศาสนจักรของพระองค์ ผู้คนมากมายรักพระเยซู พวกเขาเป็นคนชอบธรรม และเชื่อฟังคำสอนของพระองค์ ซาตานไม่ต้องการให้ผู้คนติดตามพระเยซู เขาล่อลวงให้ผู้คนเกลียดพระเยซู บางคนตรึงพระองค์ไว้กับกางเขน และสังหารพระองค์ สามวันหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์ พระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ พระองค์ทรงพระชนม์อีกครั้ง พระองค์ทรงสนทนากับอัครสาวก และทรงบอกให้พวกเขาสอนพระกิตติคุณให้ทุกคน พระเยซูเสด็จเยี่ยมผู้คนที่ชอบธรรมในอเมริกาด้วย จากนั้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อประทับอยู่กับพระบิดาของพระองค์ อัครสาวกเป็นผู้นำศาสนจักรของพระเยซูคริสต์ พวกท่านเดินทางไปหลายแผ่นดิน และสอนผู้คนเกี่ยวกับพระเยซู หลายคนเชื่อในพระเยซูและรับบัพติศมา อัครสาวกมอบฐานะปุโรหิตให้ชายที่ชอบธรรม มีหลายคนเป็นสมาชิกของศาสนจักร ซาตานต้องการทำลายศาสนจักร เขาล่อลวงให้ผู้คนเลิกเชื่อในพระเยซู อัครสาวกและสมาชิกศาสนจักรคนอื่นๆหลายคนถูกสังหาร ไม่มีผู้นำที่จะนำศาสนจักรอีกต่อไป พระบิดาบนสวรรค์ทรงนำเอาฐานะปุโรหิตไปจากแผ่นดินโลก ศาสนจักรที่พระเยซูทรงเริ่มจัดตั้งได้สูญหายไป ผู้คนเริ่มจัดตั้งศาสนจักรของตนเอง พวกเขาเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในคำสอนของพระเยซู พวกเขาเปลี่ยนแปลงพระบัญญัติบางข้ออีกด้วย หลายร้อยปีผ่านไป มีศาสนจักรมากมายบนแผ่นดินโลก แต่ไม่มีที่ใดเลยที่เป็นศาสนจักรที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์ สมาชิกของศาสนจักรเหล่านี้เชื่อในพระเยซู แต่ศาสนจักรไม่มีพระกิตติคุณที่แท้จริง พวกเขาไม่มีสิทธิอำนาจของฐานะปุโรหิต และไม่มีศาสดาพยากรณ์หรืออัครสาวก พระเยซูตรัสว่าพระองค์จะเสด็จมายังแผ่นดินโลกอีกครั้ง แต่ศาสนาจักรของพระองค์จะต้องได้รับการฟื้นฟูก่อน ฐานะปุโรหิตต้องได้รับการฟื้นฟูก่อนเช่นกัน พรเหล่านี้ฟื้นฟูโดยผ่านศาสดาพยากรณ์โจเซฟสมิธ พระบิดาบนสวรรค์ทรงเรียกศาสดาพยากรณ์และอัครสาวกเพื่อนำศาสนาจักรในยุคปัจจุบันอีกครั้ง พระเยซูประทานการเปิดเผยแก่ศาสดาพยากรณ์และอัครสาวกเพื่อบอกให้เรารู้ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการให้เรารู้และทำหลักคำสอนและพันธสัญญา คือพระคัมภีร์แห่งการเปิดเผยที่มาจากพระเยซู การเปิดเผยส่วนใหญ่ประทานให้แก่ศาสดาพยากรณ์โจเซฟสมิธในการเปิดเผยเหล่านี้ พระเยซูประทานการนำทางแก่ศาสนจักรของพระองค์ และทรงสอนหลักคำสอนของพระกิตติคุณของพระองค์พระคัมภีร์ที่ท่านกำลังอ่านอยู่นี้ บอกเราถึงการเปิดเผยบางเรื่องในหลักคำสอนและพันธสัญญา ทั้งยังบอกเรื่องราวบางเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูและประวัติในยุคแรกของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์ในยุคสุดท้าย